แล้วนะครับเดี๋ยวนี้ท่านนายอำเภอ
มาเลาะโรงทานครับผม
นะครับท่านนิกรทองจิต
วันนี้เลาะโรงทาน
แล้วก็รองนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านดารากรทองจิตนะครับก็พร้อมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญด้วยนะครับเนื่องจากว่า
บุญฉลองพระครูครับผม ฉลองพระยศครับผม เข้ามาประมาณไอ้เวลา อาจจะมาสายได้จะหน่อย
โรงอาหารเรานะครับก็ได้จัดเตรียม
โรงทานเพิ่งเปิดจนจนสิแล้วล่ะ
ญาติแขกพี่น้องที่มาร่วมในงานในครั้งนี้
เพิ่งมาถ่ายคลิป
นะครับประมาณการแล้วก็ประมาณ เจ็ดร้อยถึง หนึ่งพัน คนนะครับก็เป็นบารมีอันสูงส่งแก่ท่านพระครูวิรัตธรรมธาดาของเรานะครับกับผมเองในนามของผู้นำ
คนกันยังหลายอยู่ เปิดเปิดหลายล่ะ เปิดจนแล้วเบ่ล่ะ
ชุมชนโคกก่องแล้วก็ทางผู้ใหญ่พัฒกรโพธิชาผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมในงานใน
เนี่ย ถ่ายคลิปซื้อ บรรยากาศโรงทานครับ โรตี แม่นบ่
วันนี้นะครับก็ขอให้ท่านตรวจตาดูนะครับโรงอาหารโรงทานนะครับตอนนี้นะครับโรงทานที่
เบิ่งบรรยากาศ เขาเพิ่นเปิดไลฟ์แล้ว เฮ้ย
อำนวยความสะดวกไม่ทันก็คือโรงทานข้าวจี่
โรงทานส้มตำกันนะวะ คิดว่า
นะครับเนื่องจากว่า
ไม่ใช่
บริการดีเหลือเกินนะครับก็ขอขอบพระคุณเจ้าภาพทุกโรงทานนะครับจำนวนโรงทานก็สามสิบกว่าโรงทานนะครับก็ขอขอบพระคุณไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ
บรรยากาศโรงทานครับ โรงทานไอศครีม อากาศยังเย็นกินไอศครีมจักหน้อยครับวะ โรงทานลูกชิ้นมาเนี่ย น้ำดื่มลูกชิ้น บรรยากาศครับผมบรรยากาศ
ส้มตำค่ะหลวงพี่ส้มตำ
ส่งตำส่งตำ
กระเทยตำค่ะกระเทยตำ
บอกกระเทยตำ
กระเทยตำ
แม่นมาเนี่ย บรรยากาศโรงทานนี่ครับพี่น้อง เปิดกระซีแล้วแล้ว มาบรรยากาศครับผม โรงทานน้ำมาเนี่ย
หลวงพี่สันมาหลวงพี่
เรียบร้อยแล้ว
ใส่ถ้วยนะคะเด้อบัดนี้ใส่ถ้วย
สวัสดีค่ะ อย่าป่าไปนะคะ เดี๋ยวหนูจะโตลีลาไปเลย
ช่วยช่วยได้หรือเปล่า บรรยากาศ โรงทานส้มตำ
ส้มตำค่ะ
กำลังคึกคืนครับตอนนี้
อุ้ยว่ามันถึงแม่แล้วบอก
<laughs> บอกไปอีกละวัน ฮะ
ตายแล้ว เข้มแล้ว เราคงบ่มี
เอาบักฮุงเบิดล่ะ <laughs> บ่ได้โซ่แล้วล่ะ
เอา
<laughs> ไม่ยังล่ะ
มันสิเข้ม ปลาท่วงมันออกกัน
มันสิเข้มบ่ โอ้บ่ได้โซ่เลยบัด
บักฮุงเบิร์ดมันสิเข้ม
บักฮุงเบิดแล้วบักฮุงเบิดแล้วพี่น้อง ขายดีครับมื้อนี้ บรรยากาศ
เข้มไม่อีก บักฮุงมันมาพ่อไหม
เข้มบ่บัดนี้ <laughs> ดูบรรยากาศครับพี่น้อง โอ้ยโรงทานลูกชิ้น ขายดีครับขายดี เพราะเขาเขาเขามาถ่ายตอนประมาณหาโมงหาโมงสิเที่ยงแหละครับ ไปเลาะไปเลาะโรงทานลูกชิ้นครับพี่น้อง บรรยากาศโรงทานลูกชิ้น โอ้ย บรรยากาศดี ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs>
ข้าราชการเพื่อท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ของต้องขององค์กรโรงเรียน ข้าวหนองน้ำเที่ยงโรงเรียน ส่วนของบ้านคลองใหญ่ บุคลากรทางการศึกษา อาหารเสริมของด้วยเจริญพรเชิญ รับของด้วยจากพระเดชพระคุณบนศาลาการเรียน
ก็ได้ปลูกบกฮุงอยู่ว่าซัน
มึงต้องไปปลูกบะฮุงก่อนเด้
ตอนนี้ทราบว่า
บะฮุงมาหันปลูกประเดือนนี่ประเด็น
ด็อกเตอร์ นะครับด็อกเตอร์ด้านสาขาวิชาศาสนา
มือแรงฟังล่ำมือแรง
มาแรงไปฟังลำจ้า
ด้วย สาย
<laughs>
บ๊ายบาย
บรรยากาศครับผม
ดังนั้น
อาจสิฮ้อนนะลงท่านเพิ่นเปิดจนสิเบิดล่ะ
ลูกหลานนะครับไปอยู่กับแม่เสร็จก็เป็นลูกหลานของหลวงพ่อวัดต้นเสียด้วยลูกหลานของหลวงพ่อเจ้าหน้าที่นาด้วย
เข้ามาบ่ทัน ลงท่านเบิดเหรอ เดี๋ยวไอไอเสร็จเข้ม
เพราะนั้น ก็ถือว่าท่านให้ความอนุเคราะห์เป็นเจ้าภาพกระเช้าผลไม้พร้อมด้วยญาติโยมชาววัดนครอินทร์นะครับแปดสิบกระเช้า แปดสิบกระเช้า ในส่วนของส่วนที่เหลือก็ตามรายนามที่ได้แสดงความเชิญญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพนั่นแหละที่อาบสงฆ์สิบเก้าคณะที่อาบสงฆ์ท่านเป็นลูกประธานแปดท่าน
บรรยากาศลงท่าน
นอกนั้นก็จะเป็นของชาววัดนครอินทร์นนทบุรีเป็นเจ้าภาพ
อือฮึ
อันนี้เป็นเป็นโรงทาน ในส่วนของ ภาคเช้าวันนี้ก็เสร็จสิ้นภาคค่ำนี้เป็นของญาติโยม มีหน่อยในส่วนของ มหรสพนะครับ ทางตำบลปากเท้านี่ก็เป็นไม่ใช่หมอลำเนี่ยแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมจริงๆก็ในตำบลจะไม่ให้อยู่ภายในเขตวัดให้อยู่ด้านนอกเพราะรักษาความปลอดภัยของใครของมัน
ลงท่านโรตีครับ
ถ้ามันเกิดเหตุไม่คาดคิดก็ให้ผู้นำชุมชนรับผิดชอบไป ที่วัดนนทวงก็เช่นกันครับหลวงพ่อเจ้าอำเภอท่าน ให้อยู่นอกวัด
บรรยากาศลงท่าน
นอกวัดจะนอกวัดนอกแดง
อาจจะเฮาสิมาช้าครับ
ก็รักษาความปลอดภัยดี
เพราะว่ากิจกรรมอยู่ ในพิในศาลาหลาย
ปลอดภัยเรียบร้อย
<coughs>
ของปลาเท้าของเราก็เมื่อวัดก็มาใหม่ดิ
อันนี้ลงท่านยังนี่
ครับมาใหม่ดิ ก็จะเป็นศิลปะวัฒนธรรมรักษาไว้
อุ้ยลงท่านกับจียังยังยังอยู่
ก็ทั้งตำบลท่านจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้นะครับเป็นตำบลวัด
อันนี้ลงท่านน้ำดื่ม
เพราะฉะนั้นในช่วงเย็นวันนี้จะเป็นวันฉลองพ่อสมณศักดิ์ท่านพระครูก็เป็นหน้าที่ของญาติโยม
น้ำส้ม
ก็ขอให้แจ้งไว้ ส่วน นับเก็บสิ่งของเด้อคณะสงฆ์ได้พูดคุยกันแล้ว ยี่สิบสี่ได้ให้ท่านพักเรือสักวัน ยี่สิบห้า เก็บเต็นท์
ลงท่านเขาจี
เก็บสิ่งของเก็บเงินทุกอย่างที่นำยืมมาจากวัดต่างๆส่งคืนท่าน ในส่วนของวัดประเกตวันนี้จะให้ท่านเลขาเจ้าตำบลปากเท้าท่านรับผิดชอบ จากที่ฝั่งโน้นเก็บมาก่อนไว้ด้านในแล้วก็ล็อกประตูแล้ว ปกติหลวงพ่อเจ้าวัดก็ล็อกอยู่แล้ว
จะไปย่างเอาเตาถ่านมาด้วยค่ะหน้าเวทีค่ะ
ครูว่า เก็บของ อาจจะอยู่ดูแลดูแลเมาในยังห้องนะ
ค่ะฉันเตรียมสปาไว้แล้วค่ะเมาแล้ว
อย่ามัน ห้าใส่ทุ่มใส่หยัง
ฉันถอยหลังแล้วนะคะ
ก็อาจจะช่วงบ่ายนี้ให้จัดเก็บไว้ในช่วงค่ำ ดูแลการสอบมาเรียนเสร็จผมจะกลับมาดูนะครับว่าเลขาทำเสร็จไหม ถ้าทำไม่เสร็จแล้วก็จะทำไม่เสร็จ มีพระประเกศที่จะสอบบริษัทหลวงตอนนี้นิมนต์ขึ้นรถทานผู้เนี่ยของประธานประโคพิเศษเนี่ย
บรรยากาศลงท่านน้ำ
ผ่าคุ้มเก้าอี้ก็มาแต่ในเมืองได้นี่วัดดอนแดงที่ได้ไปสองร้อยผืน แต่ว่าตอนนี้เหลือหมดพ่อผมพูดนี่ หายไปบ้านธนาดวงละสามผืน เอามาส่งแล้วบอก หลังจาก สิ้นเดือนนี้แล้วเนาะ แจ้งญาติโยมไปเป็นการเบื้องต้น วันที่หกมีนาคมคณะกองงานเลขาเจ้าคณะอำเภอ พร้อมด้วยคณะพระวิทยากรพระ พี่เลี้ยงคณะทำงานบรรพชาภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพ พระราชสุดาสยามมกุฎราชกุมารี เป็นการสนองงานหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ในเบื้องต้นทางนี้ท่านพร้อมเป็นส่วนใหญ่ จะลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์บ้านวัดโรงเรียน ในเบื้องต้น ตอนนี้รอหนังสือรับรองจากคุณพ่อนายอำเภอว่าจะคุยกับท่านเดี๋ยวจะไปหาท่านที่ที่ว่าการพอดีทางเสมียนหน้าห้องโทรมาหาว่าให้ออกหนังสือรับรองจะออกยังไง คงจะเป็นไปพูดคุยกันที่ห้องพ่อนายอำเภอว่าออกหนังสือยังไงรับรองคณะทำงานออกลงพื้นที่แต่ส่วนของสำนักงานเขตประสานไปแล้วตอนนี้ก็จะไปติดตามอีก แต่ในส่วนของวัดที่ลงพื้นที่ได้ก็จะลง
โรงทานผลไม้
เหตุนั้น วันที่หกมีนาคม สองพันห้าร้อย หกสิบแปด เวลาเจ็ดนาฬิกาคณะกองงานเลขานุการเจ้าคณะอำเภอ เลขารองเจ้าคณะอำเภอทั้งสองโรคเลขาเจ้าคณะตำบลปากค้าวเลขาเจ้าคณะตำบลสร้างนกทาเหล่าพวนหนองมะแพรว ก็จะมาฉันภัตตาหารเช้า มาประชาสัมพันธ์โครงการบวชภาคฤดูร้อน ตำบลปากค้าวเนี่ยก็จะพิจารณาคัดเลือกดูว่า บ้านไหนวัดไหนโรงเรียนไหนก็จะคือแน่ก็จะลงพื้นที่มาประชาสัมพันธ์ ข้อกองถามอยู่เมื่อคืนกับเมื่อเช้าได้หลับประมาณแปดนะ บวชอยู่ครับคำว่าบวชอยู่ครับฮอดเมื่อยังทำไร แปดแล้ว หลังจากที่ฉันเช้าที่วัดแล้ว ช่วงสายก็จะเข้าโรงเรียนบ้านโคกกองนครต่อ ในในช่วงสายวันที่หกเพราะฉะนั้นท่านผู้รายการท่านคงจะอยู่ในพื้นที่นะครับแล้วก็จะให้ท่านพระครูเจ้าวาดประสานอีกครั้งหนึ่งว่า ช่วงสายวันที่หกมีนานะครับจะเข้าประชาสัมพันธ์โครงการบวชภาคร้อนที่โรงเรียนโคกก่องนคร ส่วนที่วัดก็เจ็ดโมงครับวันที่หก ญาติโยมพี่น้องก็มา จะหันมากันได้หลายเด้อ ครับจากนั้นก็ ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ข่าวที่เกี่ยวข้อง เพราะนั้นครับ อาจารย์พระครูวิสิตมียังบอกบ่ครับ ยังบอกบ่ ยังบอกผมก็สิปล่อยไม่เดี๋ยวผมสิไป บอกหันปิดครับว่าให้ปิดเครื่องน่ะมือแรกเขาเก็บเมื่อเอาตอนนี้ ประชาสัมพันธ์ญาติโยมมาเก็บภัตตาหารเนาะ ภัตตาหารสำหรับแม่ว่าซอยรับกับข้าวเก็บให้กัน บ่ทำไม่เหลือกับมาเมื่อ
อาจสิวุ่นวายในจักหน่อยดิ
อาตมาบ่ฉันได้อิ่มแล้ว อิ่มอาหารเช้าแล้ว
มารอโรงทานผลไม้ครับ อาจสิวุ่นวายในจักหน่อย
ขึ้นสอง
เพิ่นเพิ่นแจกข้างหน้าบ่
วันที่หนึ่ง
อันนี้
ตรงกับวัน
อันนี้ไฟย่ำไฟย่ำไฟย่ำ
ที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ ในส่วนนี้
บักซีดาครับบักซีดา
เป็นการประกอบพิธีในด้าน ขบวนแห่ สมาบัติ
ซีบักนัดบ่
จังหวัดพัดยศ ทุกสิ่งทุกอย่าง
ตรงบรรยากาศครับอาจสิวุ่นวาย
เกี่ยวกับเรื่องการดำเนินการอำนวยการขับเคลื่อนงาน ถือว่าเป็นไปด้วยความเรียบร้อย เพราะว่าได้รับความร่วมมือไม้มาจากทุกภาคส่วนเป็นอย่างดี
มะม่วงเบิดแล้วว่าซัด
ในด้านคณะสงฆ์ ตลอดจน
มันด้านหลังก็ได้บ่ <laughs>
ฝ่ายคฤหัสถ์ญาติโยมทั่วๆไป ก็ถือว่าการจัดงานในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีตามวัตถุประสงค์ ด้วยความดีงามเพราะว่า
อันนี้หลังบ้าน
พวกเราท่านทั้งหลายนั่นแหละ
บรรยากาศครับมาหารอลงท่านไปซะแล้ว
ได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ช่วยกัน
อาจสิวุ่นวายนิดจักหน่อย
ในการขับเคลื่อน โครงการโครงงานในครั้งนี้ ก็ถือว่าเป็น คุณภาพแห่งความดี มาตรฐาน แห่งความดีของทุกท่านทุกคน โดยสารรวมก็คือ เกิดจากความสมัครสมานสามัคคีความพร้อมเพรียง
อาจจะเสียงดังในจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ของพวกเราท่านทั้งหลาย ในส่วนนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ชัดเจนว่า
บรรยากาศ
สุขาสังคัสสะสามัคคี
อาจสิวุ่นวายในจักหน่อย
ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะทำให้เกิดสุข ถือว่ามีความถูกต้องแม่นยำอย่างที่สุดในส่วนนี้ เกี่ยวกับเรื่องการประกอบพิธีที่สำคัญ ถือว่า สำเร็จเสร็จสิ้นลงแล้ว
ถ้าผมมาแตงโมนะพี่น้อง
ส่วนที่ยังเหลืออยู่ ยังเหลือการ ถวายทานแจกทาน ที่เจ้าภาพโรงทานทั้งหลาย จะได้อำนวยความสะดวกบริการ ญาติโยม ทายกทายิกาที่มาร่วมงานในครั้งนี้ เจ้าภาพโรงทานเนี่ย ตามที่อาตมาภาพ ตรวจสอบข้อมูล มีอยู่ประมาณสี่สิบโรงทาน ก็เกิดจาก แรงใจแรงศรัทธา ความเชื่อ ในทางพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ในทางพุทธศาสนานี่ เชื่ออย่าง สุจริต ก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ยังล่ะ
ตามที่
บรรยากาศโรงทานนะพี่น้อง
ดูดูแล้ว
ถ่ายอาจจะถ่ายบ่หลายครับ
จำนวนทายกทายิกาญาติพี่น้องที่มาร่วมในงานในวันนี้
เพราะมื้อแลงสิเก็บไว้ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแนวถ่ายอยู่มื้อแลง
ก็คงไม่ต่ำกว่าหนึ่งพันคน ส่วนสำหรับ คณะสงฆ์พระภิกษุสามเณร
น่ะ น้ำขายบ่ออกขายได้แต่ผลไม้
ประมาณ
<coughs> บรรยากาศ
หนึ่งร้อยยี่สิบรูป ถือว่าเป็นการ ทำงานร่วมกัน ระหว่าง ฝ่ายคณะสงฆ์ บ้านเมืองท้องที่ท้องถิ่นและญาติโยมทั่วๆไป
น้ำอิหยัง
ส่วนสำหรับรายละเอียดปลีกย่อยในส่วนอื่นๆ เกี่ยวกับเรื่องการจัดเก็บ
อาจจะเสียงดังแหน่เด้อพี่น้อง
สิ่งของ เครื่องใช้ต่างๆก็คงจะยกยอด ให้เป็นหน้าที่ของ คณะสงฆ์ ฝ่ายกองงานเลขานุการอำเภอเมืองอำนาจเจริญส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคณะสงฆ์ตำบลปลาคา จะเป็นผู้จัดเก็บ ตลอดจน อาศัย แรงกาย ทายกทายิกา